สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อดีตกำนันดวงเฮง แห่ยินดี อดีตกำนันจังหวัดแพร่ วัย หกสิบเจ็ด ปี เฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง รับ หก ล้าน ดวงจะรวย แห่ยินดี อดีตกำนันจังหวัดแพร่ วัย หกสิบเจ็ด ปี เฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง รับ หก ล้าน เป็นเศรษฐีใหม่ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวจังหวัดแพร่ รายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งในอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพ ผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า หมายเลข สี่สามหกห้าเก้าสี่ งวดที่ ยี่สิบเก้า ชุดที่ เก้า จำนวน หนึ่ง ใบ โดยระบุว่าขอแสดงความยินดีกับท่านกำนันแทน ดอกแสงด้วยนะครับ โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง เข้าบ้านแม่ยางยวง ตำบล แม่ยางร้อง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ งวดหน้าเข้าบ้านปากทางหมู่หกแน่ๆ โดยมีผู้เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก จากการสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นว่าผู้โชคดีคือนายแทนดอกแสง อายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นอดีตกำนัน ตำบลแม่ยางร้อง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ